พักค่ะพัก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 ไปก่อนเลยพักสีพักกลิ่นพักน้ำตาลพักแป้งพักไขมันพักก่อนต้องพักไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ปอนจะมาท้าพิสูจน์ความเพียวความใสของโคโคโรคอลลาเจนกันว่าไม่มีสี ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีไขมันจริงหรือเปล่านี่ก็เถิบแก้วมาข้างหน้าเลยปอนจะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกับปอนเลยว่าโคโคโรคอลลาเจนของเรานะคะเป็นคอลลาเจนเพียวแท้จากประเทศญี่ปุ่นไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วมันจะท้าพิสูจน์กันยังไงวันนี้ปอนจะมาทานกับน้ำเปล่าแบบปอนจะให้ดูว่ามันใส กิ้งไม่มีสีเลยเทปุ๊บคนนิดนึง แบบนี้คนไปแบบนี้เดี๋ยวมาดูความใสของเขาว่าเขาใสขนาดไหนใครบางคนเนี่ยอาจจะกลัวว่าดื่มคอลลาเจนแล้วจะอ้วนหรือเปล่านี่ค่ะ ทุกคนดู ดูค่ะนี่นะคะไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าเราไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลใครอยากผมหนานุ่มลื่นแบบปอนแบบนี้อ่ะสะบัดผมให้ดูหนึ่งทีใครอยากกระดูกข้อต่อแข็งแรงลองนี่เลยค่ะโคโคโรคอลลาเจนและนี่ค่ะทุกคนเห็นอะไรไหมความใสของเขาตัวนี้ค่ะเป็นคอลลาเจนเพียวแท้ๆแบบนี้เลยและที่สำคัญอันนี้ปอนชงให้ดูกับน้ำเปล่าเพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความใสของเขานั่นเองแต่ บางคนอยากจะไปดื่มกับน้ำผลไม้น้ำอะไรใดๆก็ได้และที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดมากกว่า 50% ปรบมือรัวๆและก็ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะส่งฟรีทั่วประเทศฮะอะไรนะส่งฟรีทั่วประเทศ ปรบมืออีกหนึ่งรอบนะคะใครอยากสวยแบบไม่ต้องรอรีบสั่งกันได้เลยนะเดี๋ยวปอนจะดื่มไปพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะว่าดื่มง่ายจริงๆ เห็นไหมบอกแล้วว่าดื่มง่ายมากๆท้าพิสูจน์เลยใครยังไม่ลองนะคะอย่าลืมมาสั่งกันนะโคโคโรคอลลาเจนค่ะ